สวัสดีครับพบกับครูเสือนะผมคนเดิม ในตอนที่มีชื่อว่าอาทิตย์ละสอง สามคอร์ดนะครับ อี พี นี้ครูเสือจะมาสอนจับคอร์ด C sharp minor ถ้าใครจำได้นะผม อี พี ที่แล้วนะครูเสือสอนจับคอร์ด C sharp major ไป แล้วรอบนี้เรามาดูกันว่าถ้าเป็นคอร์ด C sharp minor เนี่ยมันจะมีการจับแตกต่างจาก C sharp major ยังไงไปดูกันนะครับคอร์ด C sharp minor นะครับผมวิธีการจับก็คือเราทาบไปเลยคล้ายๆกับคอร์ด C sharp major นะผมทาบไปที่ช่องที่สี่นะผมแต่ทาบถึงแค่สายที่ห้าพอสายที่หกเนี่ยเราจะไม่ได้กดนะเราจะกดแค่สายห้าสายสี่สายสามสายสองสายหนึ่งพอนิ้วกลางของเราแตะไปที่สายสองสายสองช่องที่ห้านิ้วนางของเราแตะไปที่สายสี่สายสี่ช่องที่หกนะครับผมนิ้วก้อยของเรากดไปที่สายสามช่องที่หกลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นี่ดูตามภาพได้เลยนะไปฟังเสียงกันเป็นยังไงกันบ้างครับผมการจับคอร์ด C sharp minor จริงๆครูเสือนะรู้สึกว่ามันจะจับง่ายกว่า C sharp major ด้วยซ้ำไปนะครับผมถ้าใครสงสัยมีคำถามคอมเมนต์มาได้เลยหรือถ้าใครยังจับไม่ได้นะผมก็คอมเมนต์มาอีกนะครับถ้าใครยังจับไม่ได้นะครูเสือจะหาทริคหาวิธีการมาแชร์ให้นักเรียนของครูเสือนะผมทุกๆคนนะแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้ว่าเออมันจะสามารถมีวิธีการวางนิ้วแบบไหนได้อีกที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจับคอร์ด C sharp ได้ง่ายขึ้นได้ไม่บอดนะครับผม อี พี ถัดไปครูเสือจะมาสอนจับคอร์ดอะไรติดตามชมนะครับผมบ๊ายบาย